เห็ดออรินจิกับน้ำมันให้ให้สุกก่อนนะครับ
ค่ะ นี่ผัดคั่วกลิ้งไข่เจียวนะคะ
ใช่ครับ
ผัดกะเพรา คั่วกลิ้งไข่เจียวนะคะเดี๋ยวนี้เอาเห็ดออริจินะคะ ลงผัดนะคะ
เหมือนจะไม่ไหม้ด้วยนะตรงเนี้ย
ไม่
ล้งเล้งล้งเล้งพริกไทยทีหนึ่ง
ข้างๆก็ไข่เจียวนะคะ เนี่ย น่าทานมากเลยกระทะ
ก็คือเราก็ผัดเห็ดออรินจิกับน้ำมันนะครับ เราผัดจนหอมเราก็สังเกตว่ามันเอ่อมันเหลืองหรือยัง
ให้เหลือง
อ่าใช่ครับคั่วกลิ้งไข่เจียว
คั่วกลิ้งไข่เจียวค่ะ
กับไข่ไข่สอง
เราก็เอาเห็ดไปผัดกับน้ำมันก่อน
ใช่ครับ
เสร็จแล้วใส่ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ใส่ผัก
ถั่วฝักยาว
เมนูคั่วกลิ้งนะคะ
โอ้คั่วกลิ้ง ผัดคั่วกลิ้งไข่เจียวค่ะ
ใช่ครับก็คือเราก็ผัดเอ่อผัดผักให้ให้สุกก่อนนะครับ
ผัดผักให้สุกนะคะ
เสร็จแล้ว
เมนูคั่วกลิ้งไข่เจียวนะคะ
ใช่ครับก็คือเป็นฟองเต้าหู้อะ
คั่วกลิ้งไข่เจียว น่าทานมากๆเลยนะคะ ก็คือเทคนิคคือผัดเพื่อให้ผักมันนุ่ม ผักมันนุ่มนะคะ ให้ผักนุ่ม
แล้วก็พอผักพอผักสุกนะครับ เราก็จะเติมเอ่อพริกแกง
นี่พริกแกงนะคะ
ก็ ใช่
พริกแกงเมื่อกี้ข้าวต้มบอกว่ามีข่า มีขมิ้นเอ่อมะกรูดตะไคร้แล้วก็พริกไทยค่ะ มาตำรวมกัน
ใส่ประมาณ
แล้วก็ใส่เกลือ
ใส่ประมาณหกถึงเจ็ดช้อนครับแล้วแต่ว่า
หกถึงเจ็ดช้อน
แล้วแต่ความเข้มข้นครับชอบชอบเผ็ดชอบอะไรแล้วเราก็ผัดผัดสามที่อะครับที่หนึ่งจะปรุงสองช้อนก็จะกลายเป็นหกครับ
อ๋อ เป็นสูตรเราว่าที่หนึ่งสองช้อน พอสามที่เลยเป็นหก
ใช่ครับ
นี่นะคะฟองเต้าหู้ที่ไปคั่วมาแล้วค่ะ เราต้องแยกกระทะคั่วก่อนแล้วเราค่อยมาผสมทีหลัง
เรียกว่าผัดกันสนุกเลยนะคะ เดี๋ยวตอนทานนี่อร่อยเลยแล้วก็ได้สุขภาพด้วย